Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมโดยในวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่คลิป review แต่จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการอธิบายนะครับผมเรื่อง skill Break Ride นั่นเอง เดี๋ยวคงต้องขออธิบายนิดนึงนะครับผม vanguard เนี่ยจะมีการพัฒนารูปแบบการเล่นใหม่ๆ ขึ้นมาทุกภาคอย่างเช่นภาค 1 ก็จะมี Cross Ride ภาค 2 ก็จะมี Limit Break ภาค 3 ก็จะมี Break Ride นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี Legion มี Strike อะไรก็แล้วแต่ภาคมันจะทำกันมานั่นเอง คือแต่มันจะมีอะไรให้เล่นใหม่ทุกๆ ภาคเราจะได้ไม่เบื่อกันนะครับผมรวมถึงเป็นการวิวัฒนาการของ vanguard ไปด้วย ทีนี้ vanguard เนี่ยเป็นเกมที่โดยส่วนมากแล้วจะเป็นการตั้งชื่อในส่วนใหญ่ ไอการ cross ride เนี่ยจริงๆก็คือแค่เราเอาร่างเกรด 3 ร่าง 2 ride ทับธรรมดาจริงไหมครับ แล้วก็เรียกว่า cross ride แล้ว หรือแม้แต่ Limit Break 4 จริงๆ แล้วเนี่ยมันก็แค่การใช้ skill ที่มีเงื่อนไขว่าต้องใช้ตอน 4 damage ถึงจะใช้ได้เท่านั้นเอง โดยรวมก็คือมันเป็นแค่ชื่อเรียกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ Superior Ride นะครับผม Superior Call ก็ตาม การ Cross Ride ก็ตาม การใช้ Limit Break ก็ตาม หรือ Ultimate Break ก็ดี จริงๆ แล้วมันเป็นแค่ชื่อเรียก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็คือการใช้ skill การ ride หรือการทำอะไรตามกฎพื้นฐานใช่ไหมครับ Break Ride ก็เหมือนกัน แต่ละคนตื่นเต้นตกใจ อะไรเนี่ย Break Ride คืออะไรงงทำยังไง ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับผม Break Ride นั้นจริงๆแล้วน่าจะมีนะครับผมนี่เป็นการคาดเดานะ น่าจะเป็นรากฐานมาจากคำว่า Limit Break บวกกับการ ride นะครับผม ก็เลยรวมเป็นคำว่า Break Ride นั่นเอง ซึ่งก็ตรงตามความหมายเพราะว่าการ Break Ride skill ประเภท Break Ride นะครับผมคือ skill ที่จะทำงานตอนเรามี4 damage และตอนที่โดน ride ทับเท่านั้นถึงจะติดนะครับผมพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน เดี๋ยวอ่าน skill ให้ฟังก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับผมขอเป็น Liberator ผู้โดดเดี่ยวแกรนสล็อตละกันนะครับผมเป็นนายแบบในครั้งนี้ ปกติแล้วเนี่ย skill จะเป็นอย่างนี้ครับ skill auto limit break 4เห็นไหมต้อง4 damage ก่อนถึงจะใช้งาน skill ได้นะครับผม เมื่อ unit clan Gold Paladin ตัวไหนก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นตัวมันเองนะ จะเอาเป็นเกรด3ไปไหนก็ได้นะครับผม ride ทับ unit นี้ ให้เลือก vanguard ของคุณ 1 ใบ และ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวก 10,000 จนจบ turn นะครับผม และเลือก rear guard clan Gold Paladin ของคุณไม่เกิน 3 ใบนะครับผม และ unit ทั้งหมดนั้นได้รับพลังโจมตีบวก 5,000 จนจบ turn นั่นเอง ก็หมายความว่า skill มันจะเกิดขึ้นเมื่อตัวเนี้ยอยู่ในช่อง van ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วโดนเกรด 3 ใบอื่น ride ทับนะครับผม skill ถึงจะติดนะ คือพอโดน ride ทับปุ๊บ skill ตัวล่างถึงจะติดตลกไหมมันไม่ใช่ว่าใช้ skill ตอนอยู่ช่อง van ไม่ใช่นะครับผม skill ทั้งหมดจะทำงานเมื่อเรามี4 damage และโดน ride ทับ skill ถึงจะติด นี่คือน่าจะเข้าใจความหมายเรื่องของการทำงานของเอฟเฟกแล้วนะครับผม ทีนี้ เอฟเฟกนั้นเกิดใน phase ไหนได้บ้าง เกิดได้เฉพาะตอน ride phase หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม การ break ride เนี่ยเป็น skill ที่จะติดมีเงื่อนไขแค่ 2 อย่างก็คือเมื่อเป็นการ ride และเป็นเรามี4 damage ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของ ride phase main phase หรือว่าแต่ battle phase นะครับผม ถ้ามันเป็นการ ride เอฟเฟกติดหมดยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรา ride ธรรมดา นี่ก็เอฟเฟกติดแน่นอนใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดเป็น clan อื่น อย่างเช่นDimension อย่างเงี้ยที่มีความสามารถในการ superior ในช่วง main phase นะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้ตัว break ride ของตัวที่มี skill break ride เนี่ยยังไม่ออกต้องไปรอตัวหน้ากล่อง TD ของ Dimension ในอนาคตนะครับผม แต่ก็ไม่น่าจะนานแล้วแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการ superior ride ในช่วง Battle Phase เช่นอย่างของทาจิคาเซก็จะมีอะไรนะ Dark เล็กมันก็เดดเล็กนี่แหละที่มันสามารถโดดมา ride จากช่องบายได้ ต่อให้เป็นช่วง Battle Phase ก็ตามนะครับผม ถ้ามันเป็นการ ride ติดหมด แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเป็น unit เฉพาะอย่างเช่นเพลินอร์ของโกพาลาดินนี่แหละ กระต่ายขาวแห่งเงาจันทร์เพลินอร์เนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill break ride ได้ เพราะว่าอะไรนะครับผม จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย เพียงแค่ว่าเทคหรือว่าเอฟเฟกของเพลินอร์มันเขียนไว้ว่านำเพลินอร์ไปวางไว้ที่ช่อง van หรือว่านำเข้าสู่ช่อง van อะไรประมาณนี้ มันไม่มีคำว่า ride เขียนอยู่นะครับผม จึงผิด ในการ์ตูนถ้าเกิดใครไปดูมาก็จะเถียงว่าเอ้ยมันไอจีพูดว่า superior ride ชัดๆเลยนะครับผมใช่นั่นเป็นเรื่องของในการ์ตูน แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในการ์ตูนกับในการ์ดจริงๆนั้นจะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับผมในการ์ตูนเนี่ยโอเคการ์ตูนแบบมันอาจจะออกการ์ดในการ์ตูนมาก่อนไงแต่พอในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะทำทีหลังอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมดังนั้นคืออย่าไปซีเรียสให้ยึดตามการ์ดจริง ๆ เป็นหลัก อย่าไปยึดตามการ์ตูนเป็นหลักนะ เพราะว่าในการ์ตูนมันมีพวกอะไรเอฟเฟกต์อภินิหารมากมายเหลือเกินนะครับผมให้ยึดตามการ์ดของจริงเป็นหลัก ดังนั้นอย่างเช่นที่ถามหลักก็คือทำไมเพลินอร์ถึง break ride ไม่ได้ล่ะตอนใช้ skill โดดจากช่อง rear เข้ามา เพราะมันไม่ใช่การ ride เป็นการวางไว้เฉยๆแต่ถ้าเกิดเอาเพลินอร์ ride ตามปกติในช่วง ride phase อย่างเงี้ยอย่างนี้ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับผม ดังนั้นคือขอแค่ดูไว้ชัดเจนว่ามันเป็นการ ride หรือเปล่า ถ้าเป็นการ ride จะอยู่ใน phase ไหนเอฟเฟกติดหมดนั่นเองครับผม ทีนี้เราจะมายกตัวอย่างการใช้ skill กันให้ดูดีกว่านะครับผม เนื่องจากแกรนสล็อตเนี่ย บวก rear 3ใบใบละ 5,000 เลยนะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับโซเซเวอร์เลยก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับผมเดี๋ยวขอเตรียมสนามก่อนสมมติพี่ชินมี rear อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ละกันสมมตินะ แน่นอนว่าเอฟเฟกต์นั้นจะเกิดในถ้าเราเป็นโกตอนนี้คือวิชินจะทำการ ride ธรรมดาใช่ไหมครับ ก็ใน turn นี้เราอาจจะตรงโจมตีอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ตีคืนมาแล้วพอเข้า turn เราปุ๊บ stand and draw จังหวะเนี้ยพี่ชินสมมติมี4 damage พอดี พี่ชินก็บอกว่า ride phase นะจั่วแล้ว draw phase แล้ว แล้วก็เข้าสู่ช่วง ride phase ปุ๊บก็ทำการ ride โกพาลาดินทับเข้าไป จังหวะนี้เราสามารถเลือกให้ skill break ride ทำงานได้นะครับผม แล้วก็จะเรียกว่า break ride skill ทำงาน เมื่อโดน ride ทับปุ๊บเอฟเฟกก็จะทำงานตามลำดับขั้นตอนของมัน อย่างแรกก็บวก van ก่อน 10,000ตัวนี้ก็จะบวก 10,000 แล้วก็เลือก rear 3ใบบวก 5,000 ก็ 5,000 5,000 5,000 แบบนี้แค่นั้นเองครับผม แค่นี้ก็สำเร็จแล้วใช้เสร็จแล้วที่เหลือก็โจมตีอะไรกันไป แต่แน่นอนว่าใน turn หน้านะครับผม เราจะไม่สามารถเอาเกรด3ใบอื่นมา ride ทับ แล้วบอกว่า skill break ride ติดอันนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคำว่า ride ทับคือมันจะต้องอยู่ใบบนสุดก่อนนะครับผม อย่างเช่นใน turn หน้าเนี่ยบอกว่าเอาเกรด3 ride ทีนึง break ride ติดไม่ติดแล้ว อันนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าแกนสล็อตไม่ได้โดน ride ทับแล้วมันไปอยู่ใน soul แล้วคำว่า ride ทับคือมันต้องอยู่ใบบนสุดก่อน และโดน ride ทับแบบนี้อย่างนี้ skill ติด แต่ถ้าเกิดมันอยู่ใน soul นะครับผมมันไม่ใช่ใบบนสุด โดนใบอื่น ride ทับปุ๊บอย่างนี้ไม่ใช่ละไม่เกี่ยวละแกนสล็อตอยู่ใน soul ตัวที่โดน ride ทับเนี่ยคือตัวนี้ไม่ใช่แกนสล็อตดังนั้นเอฟเฟกก็จะไม่ติดนะครับผม break ride ก็จะไม่ทำงานนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้มันอยู่บนสุดด้วยวิธีไหนก็ตามนี่คือติดหมดนั่นเองนะครับผม ดังนั้นนี่คือขั้นตอนการใช้ break ride อย่างง่ายๆ นั่นเอง ไม่มีอะไรมากจริงๆขอแค่4 damage แล้วก็ ride effect ก็ติดจบ นะครับผม ทีนี้ไอ้ break ride เนี่ยมันมีทุก clan บาง clan ก็ออกมาก่อน บาง clan ก็ออกมาทีหลังนะครับผม บาง clan แป๊บเดียวออกมา 2 ตัวละมี break ride ให้เลือกใช้ 2 แบบ บาง clan ตั้งนานออกมาแค่แบบเดียวก็ยังมีนะครับผม ก็มันขึ้นอยู่กับเรื่องของผู้ผลิตเขาทำยังไงแล้วก็ได้แต่ตามเขานะครับผมไม่มีทางเลือก แต่ ทุก clan มี break ride อย่างต่ำ1ตัวแน่นอนนะครับผม และในภาค 3 เนี่ยทุก clan มี break ride หมด ดังนั้นคือทุก clan ก็จะเก่งเท่าๆกันหมดนั่นเอง หรือว่าอาจจะมีบาง clan โดดเด่นแต่ว่าทุก clan น่าเล่นหมดเลยนั่นเอง แม้แต่ clan ที่ทุกคนลืมไปแล้วอย่างเช่นดูบาทามะก็เล่นได้ มีของมาเสริมมี Break Ride ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าภาค3เนี่ยเล่นได้ทุก clan แน่นอนจะเป็นเงือกแมลงอะไรเล่นได้หมดเลยสนุกสนานแน่นอนครับผมแถมโหดๆด้วย คราวนี้เรามาดูเอกลักษณ์นะครับผมของ Break Ride กันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไร Break Ride จริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่ง skill เป็น2ส่วนนะครับผมส่วนที่1ก็คือส่วนที่เหมือนกันก็คือมันจะบวก van 10,000 แน่ๆกับส่วนที่2คือส่วนที่ต้องจ่ายค่า cost แล้วก็เกิดผลตามมานะครับผมอย่างเมื่อกี้เรารู้ skill ของสาย Gold Paladin ไปแล้วอย่างเช่น clan Gold Paladin เนี่ยก็จะเน้นเรียกพวกใช่ไหมครับอย่างตัวแกนสล็อตก็จะเน้นแจกพลังให้เพื่อนซึ่งก็เป็นเรื่องของมาตรฐานพวก clan อัศวินก็จะเน้นพวกเรียกพวกไม่ก็แจกพลังเพื่อนเน้นสามัคคีหมู่อะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่อย่างตัวนี้ เป็นของ clan นารุคามิกับ Eraser Roving Sword Dragon นะครับผมซึ่งใบนี้เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์แตกต่างกันไปเดี๋ยวอ่านเอฟเฟกต์ให้ฟังก่อนดีกว่าเอฟเฟกต์ก็คือ Auto Limit Break 4 เมื่อ unit clan นารุคามิ ride ทับ ก็ให้สามารถเลือก retire rear guard ในแนวหน้าของคู่แข่งได้1ใบและเลือก vanguard ของคุณ1ใบและ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวก 10,000 จนจบ turn มันจะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือไอตัว Break Ride เนี่ยยังไงมันบวกให้ van 10,000 แน่ๆก็คือจะกลายเป็นว่า van ride ทับปุ๊บยังไงบวก 10,000 ก่อน Break Ride ทุกตัวเนี่ยมันจะบวก van 10,000 เหมือนกันหมดนะครับผมจากนั้นที่เหลือมันจะแตกต่างกันแล้วก็คืออย่างเช่นแกนสล็อตก็จะแตกต่างที่มันจะแจกพลังให้เพื่อนแต่ถ้าเกิดเป็น Roving Sword ก็จะเน้นยิง rear ฝ่ายตรงข้ามแทนเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของ clan สไตล์นารุคามิแนวเน้นยิงตัดเกมฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนั่นเองครับผม clan อื่นก็จะมีแตกต่างกันไปอย่างเช่นบาง clan ก็จะบวก cri บาง clan ก็จะได้จั่วบาง clan อาจต้อง counter blast บ้างบาง clan อาจต้อง soul blast บ้างอะไรก็เป็นค่า cost ว่ากันไปแต่มันจะเหมือนกันที่มันบวก 10,000 ที่ van แน่นอนนะครับผม นี่ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นเรื่องราวใหม่ๆรวมถึงวิธีการใช้ของรูปแบบการเล่น skill ใหม่ในภาค 3 คือ Break Ride นั่นเองแต่ตามจริงแล้วมันก็แค่ skill ธรรมดาที่ต้องใช้ตอน Limit Break 4 แล้วก็ตอน ride ทับเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นแน่นอนว่าอนาคตก็จะมีประมาณว่าใช้คำพูดเท่ๆอย่างเช่น cross break ride มันก็คือการเอาร่าง cross ride ทับร่างฐานที่เป็น Break Ride แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรือจะเป็น superior cross break ride มันก็มีนะครับผมทำได้แต่มันก็ skill ธรรมดานั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นการใส่ชื่อให้มันดูเท่ดูดีนั่นเองครับผมทีนี้ มันจะกลายเป็นว่ามาตรฐานเกม Vanguard ในภาค3เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วจากเดิมในภาค 2 ที่ตีกันได้ประมาณสัก 28,000 อย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ Sanctuary Guard Dragon หรือว่า Glory ที่ต่อด้วยอะไรก็ว่าไปที่ทำ combo เรียบร้อยแล้วมันจะเต็มที่ประมาณ 28,000 ขั้นต่ำก็คืออยู่ประมาณสัก 13,000 สูงสุดประมาณสัก 28,000 ใช่ไหมครับแต่พอเข้าภาค 3 เนี่ยพอมี Break Ride มาเนี่ยมาตรฐานพลังมันจะต่างกันแล้วเพราะว่าพอ Break Ride ปุ๊บมันบวก van อีก 10,000 ยิ่งยังไม่นับการต่อ boost นะยิ่งต่อ boost เข้าไปอีกแล้วก็พลังคือจะพุ่งมากๆเลยดังนั้นเนี่ย มาตรฐานของ Vanguard ในภาค 3 จะตีได้ประมาณ 30,000 ขึ้นไปจนถึง 40,000 นะครับผมหรือบาง clan นั้นถึง 50,000 เลยขึ้นอยู่กับ combo ว่ามันจะขึ้นมาเทพขนาดไหนนั่นเองดังนั้น มาตรฐานพลังโจมตีในภาค 3 จะสูงขึ้นมากสูงขึ้นกว่าภาค 2 มากๆซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแหละอย่างเช่นภาค 1 เนี่ยมันก็เต็มที่คือ 20,000 20,000 กว่าๆ 23,000 นี่คือเต็มที่แล้ว พอภาค 2 มี limit break ก็ทำ20,000 ขึ้นง่าย พอภาค 3 ก็ทะลุไปเลย ยิ่งภาค 4 ภาค 5 จะยิ่งตีแรงกันกว่านี้อีกนะครับผม ก็เล่นสนุกสนุกกันไปและการสะใจดีเหมือนกันตีกันแรงๆนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำ skill วิธีการใช้รวมถึงเอกลักษณ์ของ Break Ride นั่นเองครับผม แน่นอนว่า TD ทุกภาคในภาค 3 เนี่ยจะมีตัว Break Ride มาให้แน่นอนนะครับผมดังนั้น จึงเป็นเหตุผลหลักที่ว่าควรจะเก็บ TD อย่างละ 4 เพื่อเอาตัว Break Ride เยอะๆ แต่ ตัว Break Ride ไม่ได้มีแค่ใน TD อย่างเดียว ใน BT หรือใน EB อย่างเงี้ยก็มีให้นะครับผม ขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปตกที่ clan ไหนนั่นเอง ดังนั้นก็คือเล็งเก็บ clan ไหนไว้ก็ต้องเล็งเอาตัว Break Ride ชุดนั้นๆนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review ตอบคำถามต่างๆเกี่ยวกับ Break Ride คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย